เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนเราไม่สามารถเอาเหตุผลหรือข้อคิดใดๆทั้งสิ้นแม้เป็นข้อคิดที่ดีมากๆก็ตาม มาบังคับ มาฝืน มาเปลี่ยน หรือมาควบคุมอารมณ์และความรู้สึกของตนเองได้เลย ยกตัวอย่างเช่น สมมติเราอาจจะรู้สึกแย่หรือมีอารมณ์ความรู้สึกลบๆอยู่ เราอาจจะพยายามปลอบใจตัวเอง แต่สังเกตไหมว่ามันไม่เคยเวิร์กเพราะทำไมครับพูดได้ง่ายคือ คุณไม่เชื่อคำที่คุณพูดด้วยซ้ำ ดังนั้นพูดได้ง่ายคืออะไร คือเราไม่สามารถคิดนอกเหนือกรอบความเชื่อของตัวเองได้เลย นี่คือเคล็ดลับทางจิตวิทยาเล็กน้อยนะครับ เราต้องเข้าใจความเชื่อตัวเองให้ดีก่อน ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าคนคนหนึ่งเขากลัวการขึ้นเครื่องบินมากๆ เขาอาจจะเดินทางอยู่สนามบินและเตรียมตัวขึ้นเครื่องบินเที่ยวบินไฟล์นั้น แล้วเขาก็รู้เหตุผลว่าการเดินทางโดยเครื่องบินเป็นการเดินทางที่ปลอดภัยที่สุดในโลกโดยสถิติแล้ว แต่เขายังควบคุมใจตัวเองไม่ได้จะรู้สึกกลัว เพราะอะไรครับ เพราะจริงๆลึกๆในใจเขายังมีความกลัวอยู่เกี่ยวกับการเดินทางบนเครื่องบิน โดยเครื่องบินเขายังมีความเชื่อว่าหากขึ้นเครื่องบินแล้ว เจอสภาวะอากาศแปรปรวน turbulence เครื่องบินแกว่งตกตายทั้งลำแน่ เห็นไหมครับ ดังนั้นจึงเป็นโอกาสดีที่ถามตัวเองว่าทำไมจึงรู้สึกอย่างนี้ มันฝึกถามตัวเองดู เราจะเข้าใจตัวเองในระดับที่ลึกซึ้งมากขึ้น เราจะเข้าใจความเชื่อที่เรามีอยู่ และสิ่งนี้จะเป็นการบ้านที่เราต้องฝึกใจฝึกตนต่อไปนะครับ ขอแชร์เป็นข้อคิดในคลิปวันนี้ด้วย ขอบคุณครับ